สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa อีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สะพานชลมารควิถีจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเที่ยวนะคุณผู้ชมพอดีผมมาธุระ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เคยเห็นสะพานนี้เนี่ยอยู่เนืองๆนะครับทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาชมดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับสะพานชลมารควิถี แปดสิบสี่ พรรษาเนี่ยนะครับเป็นสะพานเลียบชายทะเลที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งเบาปัญหาการจราจรต่างๆบนถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ แล้วก็ยังถือว่าเป็นถนนที่มีความสวยงาม นะครับสามารถมองวิวสวยๆได้นะครับอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วยนะครับ นอกจากจะช่วยแบ่งเบาภาระทางด้านการจราจรแล้วเนี่ยนะครับ ยังทำให้กลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดชลบุรีอีกแห่งหนึ่งเลยทีเดียวนะ วันที่ผมมาเป็นวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมครับช่วงเย็นๆนะรู้สึกจะช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับใครที่มาช่วงเวลานี้ก็ทำใจนิดนึงนะเพราะว่ามีการขายของนะแล้วก็มีการจอดรถที่ ไม่ค่อยจะเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะเนี่ยครับมีอยู่สองเลนนะจริงๆถนนเนี่ย ก็บางคันจอดก็ไม่ค่อยจะเปิดไฟเลี้ยวกันนะฮะ ที่จริงจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่เวลาผมมาเมื่อไหร่ก็ค่อนข้างจะตึงพอสมควรนะเพราะว่า อืม การจราจรค่อนข้างที่จะวุ่นวายครับคุณผู้ชม นะก็เลยเครียดๆนะครับจะต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลานะคุณผู้ชมบางที เอ่อผมอยู่เลนขวาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีรถอยู่เลนซ้ายเนี่ยถึงสี่แยกปุ๊บเลนซ้ายเลี้ยวขวาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เจอกันอยู่บ่อยๆนะครับบางครั้งก็มอเตอร์ไซค์ก็คิดจะออกก็ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมมันค่อนข้างที่จะ อันตรายนะครับใครที่มาตรงนี้ก็อย่าเมอนะครับมีสมาธิในการขับขี่กันด้วยนะครับ สำหรับจุดพักที่มีการขายของแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะคุณผู้ชมมีอยู่เรื่อยๆมีประมาณ สามสี่ จุดนะคุณผู้ชม แล้วก็การจอดรถข้างทางก็จะมีอยู่แทบจะตลอดเส้นทางนะฮะที่ผมมาเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะอาจจะเป็นวันหยุดด้วยนะครับแต่ว่าวันอื่นๆผมคิดว่าไม่น่าจะมีเยอะแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ก็ใครที่จะมาก็แนะนำให้ manage ดีๆนะครับ เอ่อถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยเอ่ออยากจะขับขี่แบบไม่ค่อยติดมากเท่าไหร่นะผมแนะนำว่าให้เป็นขาล่องแล้วกัน ที่ผมมาวันนี้มาเป็นขาขึ้นนะคุณผู้ชมนะครับ ก็เลยจะมีรถจอดอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สะพานชลมารควิถี แปดสิบสี่ พรรษาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถูกเปิดให้สัญจรอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับซึ่งสะพานนี้เนี่ยจะอยู่ในตัวเมืองไม่ไกลจากชายหาดบางแสนนะครับและ ไม่ห่างจากเขาสามมุกมากเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเดินทางจากกรุงเทพก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับความยาวของสะพานนี้เนี่ยจะยาวมากกว่าเจ็ดกิโลเมตรกันเลยทีเดียวครับมีการออกแบบก่อสร้างถนนและสะพานขนาดสี่ช่องจราจรด้วยกันนะครับก็จะขนานไปตามแนวชายหาดเลยนะครับชายหาดบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นชายหาดที่เอ่อ ไม่ได้มีหาดทรายนะคุณผู้ชมที่สังเกตจะเป็นป่าชายเลนซะส่วนมากนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถูกสร้างห่างจาก เอ่อชายฝั่งก็ประมาณสามสิบเมตรห้าสิบเมตรประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ ก็เล่นน้ำไม่ได้นะคุณผู้ชม การจราจรนะอย่าติดขัดกันพอสมควรนะครับ ดังนั้นใจร่มๆนะครับคุณผู้ชมครับ กิจกรรมส่วนใหญ่ที่เห็นได้โดยทั่วไปนะครับ คือการตกปลานะครับ แล้วก็มีการนั่งสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมนะ เอ่อโชคดีอย่างหนึ่งคือผมมาไม่เจอใครที่เปิดเพลงเสียงดังกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม นั่งคุยกันเงียบๆนะครับ ไม่มีใครเปิดเพลงแม้แต่นิดหน่อยผมก็ไม่ได้ยินนะคุณผู้ชม เอ่อบ้างก็จะมากับครอบครัวนะครับ บ้างก็จะมากับเพื่อนร่วมงานเนาะเท่าที่สังเกต เอ่อมากันเยอะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม ด้านข้าง ทางซ้ายมือนี้ก็จะจอดกันเยอะนะครับ เพราะว่าหันหน้าออกทะเลนะครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่าสะพานที่ขนานกับชายหาดแบบนี้เนี่ยนะครับ เอ่อก็จะสามารถที่จะมองเห็นวิวทะเลสวยๆนะครับ เอ่อช่วงน้ำทะเลลดเนี่ยก็จะมองเห็นริ้วทรายสลับกับน้ำทะเลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เห็นกระชังปลาอยู่เรียงรายอยู่ไกลๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีการ เอ่อเห็นนะฮะว่ามีตะกอนดินนะครับ แล้วก็มีสัตว์น้ำเพิ่มมาขึ้นอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่อยากจะ ขับรถมาถ่ายรูปเล่นสวยๆเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้มากันได้นะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ แล้วก็การจราจรก็ไม่ได้ เลวร้ายเสียทีเดียวนะฮะ ผมใช้เวลาในการขับขี่ถ้านับจริงๆก็ไม่ถึง สิบนาทีหรอกนะคุณผู้ชมนะ พอดีผมจอดถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วยนะฮะ ก็เลย เอ่อใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วคุณผู้ชม นะ ก็ไม่ได้เสียเวลามากเท่าไหร่นะครับ สำหรับสะพานชลมารควิถีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ แต่เดิมเนี่ยได้ถูกเสนอสร้างขึ้น ความยาว สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ แต่ว่า หลังจากที่ผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยก่อสร้างได้ทั้งหมดประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ โดยการก่อสร้างเนี่ยก็สร้างเป็นถนน สี่ ช่องจราจรนะครับ แบ่งสร้างกัน ห้า ช่วงนะ ปัจจุบันก็เปิดใช้ทั้งหมดแล้วนะครับ ช่วงที่หนึ่งเนี่ยจากศาลาร่วมใจชนนะครับไปจนถึง โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีความยาว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ เปิดใช้ไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ส่วนต่อมาที่ถูกเปิดใช้ก็คือช่วงที่สามนะครับคุณผู้ชมครับงานสะพานเลียบชายฝั่งทะเลนะครับจากเทศบาลตำบลบางทราย จนถึงซอยบางทรายแปดสิบสามนะครับยาวเก้าร้อยแปดสิบเมตรครับถูกเปิดใช้เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ช่วงที่สี่ช่วงที่ห้าเนี่ยจากศาลาร่วมใจชน ถึงคลองสังเขปนะครับยาวสองร้อยขออภัยฮะยาว สองพันสี่ร้อย เมตรนะครับ เหลือช่วงที่สองเนี่ยจากโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำอำเภอเมืองชลบุรีจนถึงถนนหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรียาว หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะครับ ผมพยายามที่จะหางบประมาณในการก่อสร้างนะครับคุณผู้ชมนะแต่ว่าผมหาไม่เจอเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เอาเป็นว่าทิ้งเรื่องนั้นไว้แล้วกันนะฮะใครหาเจอหรือว่ามีประวัติที่ลึกมากกว่านี้นะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคอมเมนต์ที่มาเพิ่มเติมนะครับข้อมูลในบางส่วนที่ผมอาจจะผิดพลาดหรือว่าตกขาดบกพร่องอะไรไปนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากมีเสียงแมวโผล่เข้าไปไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะเวลาที่ เราทำอะไรที่มันจะค่อนข้างที่จะมีสาระขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมากวนกันอย่างนี้นะฮะ ถามว่าทำไมไม่ตัดออกนะคุณผู้ชมตัดออกเดี๋ยวถ่ายใหม่พูดใหม่มันก็มากวนเหมือนเดิมนะฮะก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับรถค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ บางช่วงบางตอนก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับที่ จะมีชาวชลบุรีนะครับแล้วก็ หลายๆชาวเนาะ <laughs> น่าจะมาจากหลายๆแห่งนะคุณผู้ชมมาปิกนิกนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่ อบอุ่นนะคุณผู้ชมอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ผมค่อนข้างที่จะชอบนะบรรยากาศเพราะว่า แม้ว่าจะมีการดื่มแอลกอฮอล์กันเป็นจุดๆนะแต่ว่า ไม่มีการ รบกวนกันนะครับไม่มีการเปิดเพลงเสียงดังนะฮะคุณผู้ชม นับว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ ใช้ได้เลยทีเดียวนะนะครับไม่มีใครรบกวนใครนะใครที่มากับครอบครัวก็จะ นั่งห่างๆจากคนอื่นหน่อยนึงนะครับออยากจะได้บรรยากาศแบบไหนก็เลือกสรรนะครับตามพื้นที่ตัวเองต้องการได้เลยนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมพบเจอได้นะครับบนสะพานก็คือว่าความสะอาดนะคุณผู้ชม คือแปลกที่มีคนเยอะขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าไม่มีใครทิ้งขยะให้เราได้เห็นกันเลยทีเดียวนะก็นับเป็นอีกภาพหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่มาชลบุรีนะครับ นอกจากจะมา เอ่อ บางแสนกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีเขาสามมุกเนาะ เออ ใครที่ไปเขาสามมุกก็ระวังเรื่องลิงกันสักหน่อยนะ เพราะว่าลิงที่นี่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวนะครับ ค่อนข้างที่จะซนนะ ผมเองเคยไปนานละนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะฮะ หลายปีแล้วล่ะนะครับ สมัยที่สักสิบ เกือบสิบปีได้นะฮะ ที่ ที่เคยมาเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะหลาบกับลิงนะฮะ เพราะว่ามีประสบการณ์กับลิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเคยไปที่ลพบุรีนะครับ จอดรถทิ้งไว้นะ รถโดน ดึงเสาอากาศวิทยุนะฮะ แล้วก็โดนดึง เอ่อ ยางที่มันล็อกกับกระจกหน้านะ <laughs> ขาดไปครึ่งนึงนะฮะ ก็เลย รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับลิงเท่าไหร่นะคุณผู้ชม ก็ทำอะไรมันไม่ได้ด้วยนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันอยู่ของมันอย่างนั้นนะฮะ พอเราไปในถิ่นในที่ของมันเนี่ย ก็จะต้องยอมรับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นกันให้ได้นะฮะ ดังนั้นนะถ้าเกิดว่าใครรับไม่ได้ที่จะสูญเสีย เอ่อ ทั้งอาจจะโดนกัด โดนข่วน โดนทำลายทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะคุณผู้ชม อย่างผมเองเนี่ยไม่ไหวฮะนะครับ ถ้าเกิดมันมาทำ เอ่อ อะไรให้เรารู้สึกไม่โอเค ผมว่าไม่ไปดูมันดีกว่านะ เพราะว่าลิงค่อนข้างที่จะ ซนนะครับ ลิงแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม ขนาดคนเรายังไม่เหมือนกันเลยนะ เหมือนแมวเหมือนกันนะฮะ ขนาดคลอดมาจากท้องเดียวกัน สี่ห้า ตัว นิสัยบางตัวยังไม่เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมนะ ดังนั้นนะหากว่าใคร เอ่อ อึดอัดเรื่องของสัตว์ต่างๆก็ไม่ต้องไปนะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาไม่ได้ขังเนาะ
ถ้าอย่างเงี้ยก็สามสิบทำอย่างเดียวเลย ถ้าจะเอามันก็จะแยกมาให้
เอาปลาหมึกตัวผู้นะพี่
ครับผม
ผมถ่ายมาไม่เยอะนะคุณผู้ชมนะ ไม่ ไม่ค่อยได้ไปคุยกับใครที่ไหนเท่าไหร่นะ อย่างเช่นจุดที่เขาขายของกันเนี่ย ราคาไม่แน่ใจว่าแพงไม่แพงนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ไปดูนะครับ เพราะว่ากว่าที่จะหาที่จอดรถได้นะครับ ก็ค่อนข้างจะไกลครับ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเดินไปที่คนเยอะๆเท่าไหร่เนาะ ปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนปลนนะครับ มาตรการเกี่ยวกับ เอ่อ โควิด สิบเก้า ไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนี่ยนะฮะ แต่ว่า บางทีเราก็ต้องเซฟตัวเองนะครับ เนาะ บางทีไปที่คนเยอะๆ แออัดแออัดหน่อยก็อาจจะต้อง ระมัดระวังนะครับ อาจจะยังมีลุ่มหลงกันได้นะฮะ อย่างน้องผมคนนึงที่รู้จักกันก็เคยเป็นโควิดมารอบนึงแล้วนะครับ ปัจจุบันติดอีกรอบนึงแล้วนะฮะ ก็สำหรับบางคนที่ไม่เคยก็ไม่เคยไม่เคยนะ สำหรับใครที่เป็นก็ เป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ดังนั้นอยากให้ทุกท่าน ระมัดระวังนะครับ ดูแลสุขภาพของท่านให้ดีกันด้วยนะครับ ที่แรกเลยเนี่ยผมจะอยู่จนแสงหมดนะครับคุณผู้ชมครับก็กะว่าจะชมพระอาทิตย์ตกดินเลยทีเดียว แต่ว่า รีบนะฮะผู้ชมนะเพราะว่าเคย มีประสบการณ์การขับรถจากชลบุรีเข้ากรุงเทพนะครับมีครั้งหนึ่งคือ เป็นวันอาทิตย์ช่วงเย็นๆนี่แหละนะครับรถติดมากนะครับก็เลยต้องรีบกลับกันก่อนนะ เพราะว่าไม่อยากที่จะไปติดช่วงเย็นนะครับ อาจจะใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะนะก็เลยรีบกลับกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับใครที่สนใจมาเที่ยวชมที่นี่นะครับก็สามารถที่จะปักหมุดมาได้เลยนะครับใน Google Map นะว่าสะพานเลียบชายฝั่งชลบุรีนะครับมาได้เลยนะ แล้วก็วิ่งมาตาม จี พี เอส ได้เลยนะ เอ่อสำหรับใครที่อยากจะชมตั้งแต่ต้นยันจบสะพานแบบผมก็เลือกเอานะครับใน Google Map มีละนะครับปัจจุบันเดินทางง่ายเนาะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ เอ่อ Google ยังไม่เสถียรนะ <laughs> อาจจะหลงทางกันได้เนาะแต่ว่าปัจจุบันก็มีการอัปเดตกันแล้วนะครับสามารถที่จะเดินทางไปไหนได้อย่างสะดวกสบายกันเลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเอ้ยรับชมนะเว้ย รับชมรับฟังนะครับอาจจะมีคำใดไหนเล่ากล่าวเรื่องใครไปนะครับแล้วก็อาจจะ มีคำไหนที่พูดจาไม่ชัดเจนบ้างนะฮะอาจจะมีเสียงแมวเสียง อะไรหลงเข้าไปยังไงก็ขอไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่อาจจะ ผิดพลาดขาดตกบกพร่องนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมนะนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับตอนนี้ผมยัง ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนต่อนะฮะคุณผู้ชมครับติดตามอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับคุณผู้ชมครับผมทิ้งคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศของการเดินทางแบบนี้ต่อจนจบคลิปแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ